คนที่ติดตามผมมาระยะหนึ่งเนี่ย จะรู้ว่าผมเนี่ย ถ้าใครอยากจะเป็นชาวโพเพทัส ที่มีชีวิตเป็นอมตะสุขภาพแข็งแรงดูอ่อนกว่าวัย ก็ ต้องมี เวลาจุติเกิดคือเกิดใหม่ในร่างเดิมมีน้ำหนักจักรวาลคือน้ำหนักที่ทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นชาวโพเพทัส ชาวโพเพทัสคือคนรวยนะครับ รวย รวยจิตใจที่ มีแต่ความเมตตา รวยรอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วก็รวยเงินทอง สุดท้ายก็คือรวยสุขภาพก็คือสุขภาพแข็งแรง ปัจจุบันผมอายุห้าสิบห้าปี แล้วก็ ไม่มีใครเชื่อว่าผมอายุห้าสิบห้า ทุกที่ที่ผมเดินทางไปทุกทุกคน ผมไม่ได้พูดเพื่ออวยตัวเองนะครับ คนที่มีลมหายใจโพเพทัส ห้านาทีแบบลืมตาหรือเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ดเวอร์ชันสองพันยี่สิบสองเอ้ยเวอร์ชันสองพันยี่สิบสามก็จะเชื่อในสิ่งที่ผมพูด หรือวิชาหกพยางค์ยังไม่มีใครเรียนนะครับแต่ถ้าใครอยากเรียนก็ต้องพร้อมจริงๆ ฉะนั้นมีชื่อเป็นมนุษย์ต่างดาวมีน้ำหนักจักรวาลมีเวลาจุติเกิดและมีเส้นผมของผมนั่นก็เรียกว่าลูกพ่อแกนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชม มีเป้าหมายในชีวิตนะครับ ถ้าอยากแค่สุขภาพดีมีลมหายใจโพเพทัส ทานอาหารมื้อเดียวแบบโพเพทัส ทำ fasting น้ำดื่มแบบโพเพทัสนอนให้ได้เก้าถึงสิบสอง เก้าถึงสิบสองชั่วโมงแบบโพเพทัสแค่นั้นพอ ถ้าเราอยากจะดูแลสุขภาพอยากจะมีความมั่งคั่ง แต่ถ้าอยากจะเป็นลูกศิษย์เป็นลูกของพ่อแกน พ่อแกนคือผมนะครับ ฉะนั้นก็จะต้องเดินไปในทิศทางเดียวกับผมแล้วก็เป็นคนคนเดียวกับผม คุณผู้ชมต้องอยู่สบาย มีคนมากมาย ลำบากต้องหาเงินจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าบัตรค่าหนี้ค่าสิน แต่ถ้าใครเป็นชาวโพเพทัสสมบูรณ์แบบนะแล้วมีลมหายใจ เวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ดเวอร์ชันสองพันยี่สิบสามเนี่ย เดินตามผมแล้วคุณจะโชคดี ชีวิตมีแต่ดีขึ้นแล้วกัน พิสูจน์ได้ด้วยตัวเองนะครับ ผมเป็นแค่ คนที่มาบอกเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นหมอรักษาตัวเอง การดูแลสุขภาพการความมั่งคั่ง ฉะนั้นคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการฟัง ถ้าเชื่อเราก็ติดตามลงมือทำ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรก็ดูเล่นๆหรือปล่อยผ่านแล้วก็เลื่อนผ่านไปใช้ชีวิตเป็นปกติได้นะครับ